สัญญาณบน chain ยังไม่แดง โอมือยังไม่เทขาย ETH และ XRP พุ่งแล้ว 30% Bitcoin จะสวนกลับแรงหรือเปล่า ส่วนแบ่งตลาดของ ETH พุ่งทะลุ 11.6% Altcoin Season ครั้งนี้จุดไฟโดย ETH ใช่หรือไม่ ผู้เล่นกว่า 40 เจ้าบุกสมรภูมิ Stablecoin ที่ฮ่องกง ศึกครั้งนี้เด็กเรียนดีปะทะหมาป่าวอลล์สตรีท ใครจะอยู่ ใครจะไป ขนาดแม่บ้านยังเข้าใจบล็อกเชน Justin Sun เจ้าแห่งสงครามความง่าย จากกล้วยราคาหลักล้านสู่ภารกิจขึ้นยาน ศิลปะแห่งการเผาเงินของ Justin Sun คุณคิดว่าคุ้มไหม NFT สายบลูชิพกลับมาแล้ว พร้อมเรื่องใหม่ วันนี้ถ้าคุณเมินพวกมัน วันหน้าคุณอาจจะไล่ตามมันไม่ทัน รีบขึ้นรถก่อนจะตกขบวน จ่าย 560,000 ดอลลาร์ แค่เพื่อรูปโปรไฟล์ เปิดโปงสงครามชนชั้นในตลาด NFT รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันอังคารที่ 22 กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเรามาดูข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ ตลาดในตอนนี้ดูยังไงฝั่งกระทิงก็ยังเป็นผู้คุมเกมอยู่ดีค่ะ ฝั่งหุ้นสหรัฐอย่าง NASDAQ กับ S&P ก็พุ่งแรง ทำสถิติใหม่ หุ้นเทคโนโลยีเลยได้กลายเป็นสิ่งฮอตจนใครๆก็อยากได้ ส่วนดาวโจนส์ก็ได้แอบพักฐานเล็กน้อยค่ะ คงเป็นเพราะหุ้นบลูชิพโกยกำไรไปเยอะแล้ว แล้วฝั่ง Bitcoin ก็ไม่ได้แย่เลยค่ะ ยืนนิ่งๆอยู่แถว 115,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ โดยข้อมูลบนเชนก็ได้บอกว่าแถวๆ 115,000 ดอลลาร์ มีคำสั่ง short สะสมรอถูกล้างอยู่ค่ะ และได้กลายเป็นแนวรับที่แข็งแรง ส่วน 120,000 ก็กลายเป็นเหมือนเพดานกระจก ถ้ามีใครกล้าทะลุขึ้นไปได้จริงๆ รับรองว่าสาย short มีหวังปลิวกระจายแน่ค่ะ และตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณว่ากระทิงถูกล้าง position แปลว่าคนที่มองขาขึ้นยังคงมั่นใจ แม้ว่าทำเนียบขาวจะประกาศเริ่มเก็บภาษีอย่างจริงจังในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ แต่นักลงทุนก็ยังนิ่งอยู่ค่ะ ยังไม่มีอารมณ์หนีตาย โดยภาพรวมก็คือถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แรงๆ BTC ก็ยังมีลุ้นที่จะพุ่งขึ้นได้ และประเด็นคือจะเตะให้ประตู 120,000 ดอลลาร์พังลงได้หรือไม่ Bitcoin เหมือนกำลังจะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดใหม่เลยค่ะ แต่ข้อมูลบนเชนยังไม่ฟ้องว่าใกล้ฟองสบู่เลย โดย CryptoQuant ได้รายงานว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ค่า SOPR ของนักลงทุนระยะยาวได้ขึ้นมาถึง 2.5 แปลว่าคนกลุ่มนี้ทำกำไรเฉลี่ยได้เกิน 150% ต่อเหรียญ ถือได้ว่าคุ้มมากค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับขายกระหน่ำเมื่อตอนปี 2021 ที่ SOPR เคยพุ่งทะลุ 4.0 ตอนนี้ SOPR กำลังค่อยๆขึ้น แปลว่ามีบางคนเริ่มทำกำไรแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นทุกตลาด และถ้าวันไหนพุ่งขึ้นถึง 3.5 ค่อยน่ากังวลค่ะ เพราะปลายขาของกระทิงไม่ใช่ทุกคนจะเกาะอยู่ได้นาน และตอนนี้ถือไว้ก่อนได้ค่ะ แต่ก็ต้องจับตาการเคลื่อนไหวบนเชนให้ดีเช่นกัน ตอนนี้ Bitcoin ได้แกว่งอยู่ในกรอบ 115,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ค่ะ ทำให้แนวที่ 117,000 กลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของฝั่งกระทิงกับหมี แต่สัญญาณขาขึ้นก็เริ่มแผ่ว และในขณะเดียวกันค่ะดัชนี Alt Season จาก CMC ก็ได้พุ่งจาก 32 ในช่วงต้นเดือนเป็น 50 แล้ว และเม็ดเงินก็เริ่มเทเข้าเหรียญ Altcoin แบบเห็นได้ชัด ใน 90 วันที่ผ่านมามีมากกว่า 30 เหรียญใน top 100 ค่ะ ที่ราคาพุ่งเกิน 40%โดยเพงกูได้นำโด่งที่ 426% XPX 239% และเหรียญยอดฮิตจาก CFX กับ WFI ก็พุ่งเกิน 2 เท่าค่ะ แม้แต่เหรียญหลักอย่าง ETH และ XRP ก็ยังวิ่งอยู่ที่ 30%สรุปคือ Bitcoin ย่ำฐานบน Altcoin ระเบิดแรง ดัชนี Alt Season ขึ้นไว 3 สัญญาณนี้ยืนยันว่าฤดูของ Altcoin กลับมาแล้ว แม้ BTC จะยังไม่กลับตัวชัดๆ แต่เงินเริ่มไหลออกจาก Bitcoin ไปยัง Altcoin อย่างเห็นได้ชัด โดยจากนี้ควรจับตาที่เหรียญที่มีเรื่องเล่าและเทคโนโลยีค่ะ เพราะโอกาสอาจจะอยู่ที่ตรงนั้นก็ได้ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ Ethereum จะครบรอบ 10 ปีแล้ว ตั้งแต่ที่วิทลิก บูเทลินเขียนเอกสาร white paper ไว้ในปี 2013 ก็เรียกได้ว่าเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของบล็อกเชนในทันทีค่ะ ช่วงหน้าร้อนของปี 2014 เขายังได้เปิด ICO ให้แลก BTC เป็น ETH จนกลายเป็นปรากฏการณ์ crowdfunding ระดับโลกแห่งวงการคริปโต และในวันที่ 30 กรกฎาคม 2015 ค่ะ Ethereum ได้เปิดตัวเครือข่ายหลักอย่าง Frontier พร้อมปล่อยของเด็ดอย่าง Smart Contract ที่เปลี่ยนเกมทั้งวงการ และตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของ ETH ดราม่ายิ่งกว่าซีรีส์ซะอีกค่ะ เพราะเคยเจอเหตุที่DAO โดนแฮ็กติดขัดตอนอัปเกรด Metropolis ที่โดดเด่นในยุคของ DeFi Summer และกลายเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่ผ่านกระแส NFT แม้ว่าในรอบนี้ ETH จะถูกบ่นว่าขึ้นช้ากว่า BTC แต่ล่าสุดก็กลับลุกขึ้นมาแรงค่ะ ได้พุ่งทะลุ 3,800 ดอลลาร์ ทำสถิติใหม่ในรอบครึ่งปี ส่งผลให้บรรดาเจ้ามือบนบล็อกเชนโกย ETH ไปกว่า 2 ล้านเหรียญภายในแค่ 2 สัปดาห์ค่ะ ขณะที่สถาบันใหญ่ๆ ก็เริ่มวางหมากกลับมาปั้น ETF ที่มีเป้าหมายที่ 4,000 ดอลลาร์ในวาระฉลอง 10 ปี คงไม่เกินฝันไปใช่ไหมคะ
เมื่อไม่นานมานี้บริษัท Bit Digital ที่จดทะเบียนในตลาด NASDAQ ได้ทุ่มเงินกว่า 67.3 ล้านดอลลาร์ ซื้อ ETH ถึง 19,700 เหรียญ โครงการ WLFI ของครอบครัวทรัมป์เองก็ไม่น้อยหน้า ใช้ USDC มูลค่า 3 ล้านดอลลาร์ ซื้อ ETH 861 เหรียญ และที่น่าสนใจก็คือ 2 วันที่ผ่านมาเงินทุนได้ไหลเข้า ETF แบบ Spot ของ Ethereum แซงหน้า Bitcoin ได้แม้แต่ BlackRock เองก็ยังแอบชอบ ETH Staking ETF ด้วย และด้วยปัจจัยเหล่านี้นักวิเคราะห์หลายรายจึงมั่นใจว่า ETH มีโอกาสแตะ 5,000 ดอลลาร์ในเร็ววันนี้
Is Ethereum, because the majority of stablecoins are deployed on top of Ethereum. Ethereum is experiencing power law dynamics where 90% of tokenized assets and stablecoins
วงการคริปโตได้เปลี่ยนทิศเร็วเหมือนลมพายุเลยค่ะ ส่วนแบ่งตลาดของพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ลดฮวบจาก 64% เหลือ 60% ในพริบตา ขณะที่ Ethereum ไต่จาก 9.7% ขึ้นมาแตะที่ 11.6% แบบเงียบๆ สัญญาณนี้ได้บอกชัดเลยค่ะว่า ฤดูกาลเหรียญทางเลือกหรือ Altcoin Season กำลังจะเริ่มขึ้น และคราวนี้ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยที่เล่นกันเองอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะบรรดาสถาบันการเงินใหญ่ๆ ก็ได้กระโจนลงมาเก็บเหรียญกันรัวๆ ตั้งแต่ที่มีการผ่านร่างกฎหมาย Genius ที่กำกับดูแล Stablecoin ได้อย่างชัดเจน ทำให้บรรดาฝ่ายการเงินในบริษัทต่างๆ ก็เหมือนโดนฉีดอะดรีนาลีนเลยค่ะ ได้พากันแห่ซื้อ ETH SOL XRP และ ADA กันแบบไม่ยั้ง บรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับยุคที่บริษัทแห่กันสะสม Bitcoin เมื่อหลายปีก่อน และตอนนี้ ETH ก็กำลังพุ่งเข้าสู่เป้าหมายที่ 4,000 ดอลลาร์อย่างเต็มกำลัง อารมณ์เหมือนกับคืนปาร์ตี้ของสาย Altcoin เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเลยค่ะ ตลาด Stablecoin ของฮ่องกงกำลังเข้าสู่ช่วงเฟื่องฟูค่ะ หลังจากที่รัฐบาลฮ่องกงได้ออกกรอบกำกับดูแล Leaf มีสถาบันมากกว่า 40 แห่งที่ได้ยื่นขอใบอนุญาตทันที และบรรดายักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น JD.com Ant Group หรือ Circle ต่างก็เร่งเข้าสู่ตลาดนี้ค่ะ และตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้คณะกรรมการหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของฮ่องกงหรือ SFC จะเริ่มบังคับใช้ระบบออกใบอนุญาตสำหรับการออก Stablecoin อย่างเป็นทางการ และในจังหวะนี้เองค่ะ Conflux บล็อกเชนสาธารณะจากประเทศจีนก็ได้ออกหมัดในทันที โดยการเปิดตัว Conflux 3.0 ควบคู่กับการเปิดตัว Stablecoin สกุลหยวนแบบ Offshore หรือหยวนต่างประเทศ ที่ใช้สำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดน และเจาะตรงเข้าสู่สนามแข่งขันภายใต้กฎหมาย
เมื่อไม่นานมานี้ Conflux ได้จับมือกับบริษัท FinTech AnchorX และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ East Compete เพื่อเปิดตัวโครงการ Stablecoin หยวนแบบ Offshore ซึ่งได้รับการอนุมัติเบื้องต้นจากหน่วยงานกำกับดูแลของคาซัคสถานแล้ว โดยจะออกเหรียญที่ตรึงค่า1ต่อ1กับหยวน Offshore ชื่อว่า AXCNH อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าเหรียญนี้จะใช้ชื่อ AXCNH ต่อไป หรือจะมีชื่อใหม่ภายหลัง นอกจากนี้ Conflux ยังได้จับมือกับกระเป๋าคริปโต Token Pocket เพื่อร่วมกันผลักดันเหรียญนี้เข้าสู่ตลาด
E-CNY and the stablecoin, they can serve complementary, not competing roles. For example, to test these real-world use cases, stablecoin may play a role in cross-border trade settlement, in supply chain finance, in smart contract execution, in even commodity payments.
ในฐานะโครงการบล็อกเชนที่ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากรัฐบาลจีน Conflux ซึ่งได้ก่อตั้งโดยกลุ่มศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยชิงหัว ที่ได้พัฒนามาแล้วกว่า 5 ปี และมีผู้ใช้งานกว่า 25 ล้านคนในกว่า 40 ประเทศ โดยเวอร์ชันล่าสุดค่ะ Conflux 3.0 ได้ยกระดับประสิทธิภาพขึ้นมาอย่างมาก รองรับธุรกรรมกว่า 15,000 รายการต่อวินาที หรือ TPS และได้เชื่อมต่อกับ AI Agent แบบ On-Chain ตอนนี้ Conflux ได้เตรียมนำ Stablecoin หยวนฉบับพิเศษสาย Belt and Road ออกนอกประเทศ โดยมีเป้าหมายถึงขั้นนำอสังหาริมทรัพย์และสินค้าโภคภัณฑ์ ขึ้นบนบล็อกเชนเพื่อแปลงเป็นมูลค่า แต่เมื่อมองไปที่ Stablecoin จีนกับสหรัฐ มันไม่ใช่แค่สงครามเทคโนโลยีค่ะ แต่มันเหมือนกับนักเรียนสองคนที่นิสัยต่างกันอย่างสุดขั้ว ฝ่ายจีนคือนักเรียนดีเด่นที่ได้เดินตามระเบียบทุกขั้นตอน Stablecoin หยวน offshore ต้องมีใบรองรับเงินสำรองต่างประเทศ ทุกครั้งที่ใช้งานก็ต้องลงชื่อกับคุณครู คือต้องรายงานต่อหน่วยงานกำกับดูแล แต่ฝ่ายของสหรัฐคือเด็กสายสตาร์ทอัพที่รักอิสระ เหรียญ USDT และ USDC ที่เป็นเสมือนตัวแทนดอลลาร์สหรัฐ ได้โลดแล่นในวงการคริปโตแบบไร้ขีดจำกัด แต่ก็มักจะโดน SEC หรือคุณครูเตือนให้ทำรายงานการตรวจสอบหรือ Audit Report ส่งให้ตรงเวลา ฝ่ายหนึ่งถือใบอนุญาตเงินตราต่างประเทศ เพื่อทำธุรกรรมข้ามประเทศ อีกฝ่ายใช้พลังงานจากกระแสตลาดบันเทิงในการสร้างจักรวาล DeFi นี่ไม่ใช่แค่การวัดเทคโนโลยีค่ะ แต่มันคือการปะทะกันระหว่างเด็กดี 3 ประการกับหมาป่าวอลล์สตรีทอย่างแท้จริง เจ้าพ่อสายคอนเทนต์แห่งวงการคริปโตอย่าง Justin Sun ได้กลับมาแล้วค่ะ จำกล้วยที่ราคาสูงลิ่วถึง 45 ล้านดอลลาร์ได้ไหมคะ และใช่ค่ะ มันคือกล้วยที่ซื้อมาจากงานประมูลของโซเดบาย แล้วเจ้าตัวก็ได้แสดงกินโชว์โดยการกินให้ดูกันแบบสดๆเลยค่ะ
有请孙宇晨先生。我们也相信，今天孙宇晨先生品尝的这一根全球最贵的香蕉，不仅仅是一象征性的行为，与此同时，更是对当代艺术和文化创新的致敬。今天的现场，我们也非常荣幸能够与各位嘉宾和媒体朋友们共同见证这个充满创意与象征意义的美好瞬间。
比别的香蕉好吃多了，确实不错。
ชาวเน็ตถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ และถามกันใหญ่ว่ากล้วยนี่ฝังเพชรหรือไง แต่พี่ซุนเขาก็รู้ดีค่ะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ พอ action นี้ได้ทำให้ Tron หรือเหรียญ TRX ได้ดังจนเป็นกระแสทะลุจักรวาล และตอนนี้ Justin Sun ก็มีทรัพย์สินกว่า 8.5 พันล้านดอลลาร์ค่ะ แถมแพลตฟอร์มก็ทะลุเข้าตลาดแลกเปลี่ยน top 5 ของโลก มีผู้ใช้งานกว่า 300 ล้านคนที่เต้นอยู่บนบล็อกเชนกันทุกวัน และยังไม่พอค่ะ เขายังได้ขึ้นปก Forbes แบบเท่ๆ ในฐานะของหนุ่มหน้าปกอีกต่างหาก แต่พอทุกคนคิดว่าเขาจะพักบ้าง บอสซุนก็ได้ปล่อยหมัดเด็ดในทันทีค่ะ โลกมันเล็กเกินไป ฉันจะไปอวกาศ ความคิดแบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าต้องยอมใจจริงๆ
เร็วๆนี้โครงการท่องเที่ยวอวกาศของ Justin Sun มีความคืบหน้าใหม่ จากที่เคยกำหนดไว้ว่าจะเริ่มในปี 2023 ถูกเลื่อนไปเป็นไตรมาสแรกของปี 2024 และก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง โดยขณะนี้มีการเปิดเผยรายชื่อทีมผู้ร่วมเดินทาง 5 คน ซึ่งมาจากวงการอสังหาริมทรัพย์ เทคโนโลยี สื่อ วงการลงทุน และพลังงาน ซึ่งแตกต่างจากความคาดหวังเดิมที่จะเลือกผู้ถือโทเค็นของ Tron หรือ TRX ซึ่งข่าวนี้ยังได้ส่งผลให้ราคาของ TRX ปรับตัวขึ้น 3.2% แตะที่ 0.105 ดอลลาร์สหรัฐ
First of all, going to space is something I have dreamed of since I was a child. I think I just want to catch up this chance ASAP. So as long as I get the chance. So definitely, I think this is a very good initiative. All the full bid of $28 million will went to Blue Origin Foundation Club for the Future, which in turn benefits 19 space-based charities to inspire the future generation to go into the space.
ถ้าจะให้พูดถึงเจ้าพ่อสายสร้างกระแสในวงการคริปโต Justin Sun นี่แหละค่ะ คืออันดับ 2 ที่ไม่มีใครกล้าขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยจริงๆ เพราะเขาได้เชื่อมโลกคริปโตเข้ากับการสำรวจอวกาศแบบสุดๆค่ะ ทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลดูหรูหราและทรงพลังขึ้นมาทันที ยังจำกันได้ไหมคะ ในตอนที่เขาซื้อ BitTorrent ด้วยเงินถึง 140 ล้านดอลลาร์ นี่แหละค่ะคือแผนเทพของเขา เพราะตอนนี้การเล่นตลาดอวกาศจนฟอฟยังอดไม่ได้ ตอนนี้การเล่นตลาดอวกาศจนฟอฟยังอดใจไม่ได้ จนต้องมอบรางวัลราชาแห่ง Pirate คริปโตให้ แต่ความเจ๋งของเขาก็ไม่อยู่แค่ที่มีเงินใช้ตามใจค่ะ แต่มันคือความสามารถที่ทำให้บล็อกเชนดูเข้าใจได้ง่าย จนแม้แต่ป้าข้างบ้านยังอยากจะรู้จัก แค่นี้ก็ต้องยอมใจในฝีมือการตลาดที่ทำให้เรื่องซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่ายได้เลยค่ะ ช่วงที่ตลาดคริปโตบูม NFT แต่ละชิ้นก็ราคาพุ่งจนแทบจะลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ ขายกันเป็นร้อยๆ ETH กันแบบง่ายๆ แต่พอเข้าสู่ฤดูหมี ราคาต่ำสุดดิ่งลงจนใครๆก็เมินเฉย จนใกล้จะต้องประกาศว่า NFT หมดสภาพแล้ว แต่แล้วก็มีเรื่องพลิกผันค่ะ เมื่อทุกคนกำลังจะหมดหวังก็มีผู้เล่นลึกลับที่อยู่ 0x1bb35 โผล่มาเท ETH กว่า 2,082 เหรียญ หรือประมาณ 5.87 ล้านดอลลาร์ ในเวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมงค่ะ และซื้อคริปโตพังในรวดเดียวถึง 45 ตัว การเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเจ๋งสุดๆค่ะ เพราะทำให้ราคาต่ำสุดของพังพุ่งจากสถานะนิ่งๆ ที่ 46.74 ETH ไปถึง 65 ETH ได้ ซึ่งช่วยคืนชีพตลาด NFT Blue Chip ที่กำลังจะตายให้กลับขึ้นมามีชีวิตได้อีกครั้ง
การที่ราคาฟลอร์ของคริปโตพังพุ่งสูงทำให้เกิดกระแสแย่งซื้อในตลาดอย่างร้อนแรง ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณการซื้อขาย NFT บนเครือข่าย Ethereum พุ่งขึ้นถึง 300% แตะ 140 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือน มูลค่าการขายรวมอยู่ที่ 159.6 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 29% เมื่อเทียบกับรอบก่อนหน้า จำนวนผู้ซื้อเพิ่มขึ้นถึง 89% ในขณะที่ผู้ขายก็เพิ่มขึ้น 86% เช่นกัน ทำให้สภาพคล่องในตลาดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะคริปโตพัง Wrapped #5822 ถูกซื้อขายไปในราคาสูงถึง 200 ETH หรือประมาณ 560,000 ดอลลาร์ แสดงให้เห็นว่านักลงทุนระดับสูงยังคงให้ความสนใจใน NFT ชั้นดีอย่างต่อเนื่อง
กระแส NFT ที่ดูเหมือนจะกลับมาคึกคักในรอบนี้ แท้จริงแล้วซ่อนอะไรเอาไว้เยอะมากค่ะ บรรดาวาฬและเจ้าสัวทั้งหลายเริ่มกลับมาหว่านเงินเล่นสนุกกันอีกแล้ว โดยซื้อรูปโปรไฟล์ที่มีราคาเป็นล้านดอลลาร์ เหมือนโชว์พลังความรวยกันอย่างสุดฤทธิ์ แต่ลองมองให้ลึกค่ะ นี่มันก็แค่เศรษฐีไม่กี่คนที่กำลังเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีอยู่ก็เท่านั้น วันนี้คุณซื้อหัวพิกเซลราคา 5.6 แสน พรุ่งนี้ผมต่อที่ 1 ล้าน เหมือนผลัดกันถือของแพง แล้วรอดูค่ะว่าใครจะโดนในตอนสุดท้าย พวกเราที่เป็นผู้เล่นธรรมดา ก็ได้แต่ยืนดูอยู่ข้างสนาม อย่าว่าแต่จะเล่นเลยค่ะ แค่ค่าตั๋วเข้าก็ยังไม่มี ได้แต่ตะโกนโคตรเจ๋งให้กำลังใจไป พูดกันตรงๆในตอนนี้ ตลาด NFT ก็เหมือนกับร้านของแบรนด์หรู ไม่ได้มีไว้ให้ใช้จริง แต่มีไว้ให้โชว์ เหล่าคนรวยซื้อมาไม่ใช่เพราะอยากใช้ค่ะ แต่เพราะอยากอวด แต่ถ้าใครจะพูดแบบจริงจัง ถ้าให้ NFT กลับมาอย่างยั่งยืน มันต้องไม่ใช่แค่กลุ่มคนรวยวนกันซื้อขายค่ะ ต้องทำให้ผู้เล่นทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ใช้งานได้จริง แล้วค่าแก๊สก็ควรจะลดลงก่อนไหม เคสการใช้งานจริงควรจะมีมากขึ้นหรือเปล่า ไม่งั้นกระแสนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเงียบอีกตามเคยค่ะ ดังนั้นชาวผักชีทั้งหลายดูได้แต่อย่าอินจนเกินไปค่ะ ปล่อยให้คนรวยเขาเล่นกันไปก่อน เราก็แค่กินป๊อปคอร์นนั่งดูเฉยๆก็พอ จำไว้นะคะ ในโลกของคริปโตใครอยู่รอดได้นานที่สุด คนนั้นคือผู้ชนะตัวจริง
The Wall Street Journal โดนเตะออกจากคณะสื่อมวลชนที่ไปเยือนสกอตแลนด์ พอไปขุดเรื่องเก่าระหว่างทรัมป์กับเจฟฟรีย์ เอปสตีน แถมโฆษกทำเนียบขาวยังซ้ำเติมอีกว่านี่มันข่าวปลอมชัดๆ โลกจริงยิ่งกว่านิยาย เมื่อประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวล โดนเหล่าสมาชิกรัฐสภาสายทรัมป์กล่าวหาว่าได้ก่ออาชญากรรมทางการเงิน บอกว่าเขาปรับลดดอกเบี้ยเอื้อให้วอลล์สตรีทรวย พาวเวลกล่าว ชีวิตมันช่างลำบากเหลือเกิน ขึ้นดอกเบี้ยก็โดนด่า ลดดอกเบี้ยก็โดนฟ้อง โวลคอนเล่นใหญ่ ไม่เพียงแค่กวาดซื้อ Bitcoin 280 เหรียญ แต่ยังระดมทุนเพิ่มอีก 500 ล้านดอลลาร์ เพื่อสะสมเหรียญเพิ่มแบบจัดเต็ม จนชาวเน็ตแซวกันสนั่นว่า นี่บริษัทจะเปลี่ยนสายไปทำรถขุด Bitcoin แล้วใช่หรือไม่ โดยแม้แต่มัสก์ก็ยังต้องพูดว่าของจริง หลังจากการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐจบลง ตลาดการทำนายอนาคตอย่าง Polymarket ก็กลับมาพร้อมกับพลังแบบเต็มแม็กซ์ โดยการเข้าซื้อแพลตฟอร์มเทรดใหม่แบบไม่ลังเล ชาวคริปโตมือใหม่ก็เฮลั่น ในที่สุดก็สามารถกลับมาทายอนาคตกันได้สนุกอีกครั้งหนึ่งแล้ว มูลค่าตลาดของ Solana หรือ SOL พุ่งทะลุถึง 109.4 พันล้านดอลลาร์ แซงหน้าบริษัทชิปยักษ์ใหญ่อย่าง Synopsys ไปแบบสวยๆ ชาวเน็ตแซวกันสนั่นว่า Ethereum สั่นหรือยัง ถึงขั้นที่วีกอต้องรีบโพสต์ X กลางดึกว่า POS ของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ รวมถึงรายการ Investor Code ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุนที่เปลี่ยนโลก แล้วทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกถึงเรื่องราวของใครอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ